สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอัปโหลดรูปภาพ ซึ่งรูปภาพนี้จะเป็นภาพบุคลากรนะครับ ซึ่งที่ผมจะอัปโหลดขึ้นนี้เป็นเว็บของวิทยาลัยเทคโนโลยีและบริหารธุรกิจรักไทยพุทธไทยสงฆ์นะครับ ซึ่งเว็บปัจจุบันนะครับที่กำลังจัดทำขึ้นในส่วนบุคลากรตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ในที่นี้ก่อนที่เราจะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เราจะต้องทำการจัดเตรียมรูปภาพไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะจัดเตรียมรูปภาพไว้ที่ My Doc แล้วก็ My Picture นะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์ การตัดภาพนะครับ อย่างภาพตัวอย่างคือ 1 ภาพนะครับ ในที่นี้เราจะเห็นได้ว่าภาพจะมีขนาด 600 คูณ 800 พิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปจะไม่ โปรแกรมจะทำการ บล็อกไว้ไม่ให้ผ่านนะครับซึ่งสิ้นเปลืองทรัพยากร ทีนี้เราจะทำการ ย่อรูปภาพหรือว่าจัดรูปภาพให้ได้ขนาดพอเหมาะนะครับ ไปที่ Photoshop ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการตกแต่งภาพนะครับ ในที่นี้ผมก็จะมาที่ ไฟล์และ Open นะครับ ซึ่งภาพผมก็จะอยู่ที่ My Picture ตัดต่อการตัดต่อภาพนะครับ การตัดภาพขอไปครับ เลือกที่ภาพตัวอย่างหนึ่งภาพ จากนั้นเลือก Open นะครับ เลือกโอเคนะครับ ซึ่งภาพจะมีภาพขนาดใหญ่นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปในเว็บนะครับ ก็จะไม่ผ่าน ในที่นี้เราก็ ทำการคลิกขวาดูนะครับ ว่าภาพขนาดเท่าไหร่นะครับ600คูณ800พิกเซลนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะไปกำหนด การตัดภาพให้ได้ขนาดเท่ากันนะครับ เราเลือกที่คำสั่ง Marquee Tool นะครับ จากนั้นเลือก ตรงสไตล์เป็น Fixed Ratio นะครับกำหนดเป็น 160คูณ200 ซึ่ง 160 คือความกว้างของภาพนะครับ 200นะครับคือความสูงของภาพนะครับ ในที่นี้อัตราส่วนจะ เท่าเดิมนะครับ ไม่ว่าภาพจะขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ เรา ใช้อัตราส่วนเท่านี้นะครับ เวลาเราย่อภาพลงมาภาพก็จะได้ขนาดเท่ากัน จากนั้นเราก็ไปเลือกส่วนที่เราต้องการในภาพนะครับผมเลือกในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่คำสั่ง image แล้วเลือกคำสั่ง crop เพื่อการตัดภาพในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ตัดออกไป ได้แล้วนะครับ อัตราส่วนจะเท่านี้ ทีนี้นะครับ ภาพยังใหญ่อยู่นะครับ เราก็ทำการคลิกขวา เลือก image size นะครับเรากำหนดเป็นความกว้างเป็น 160 นะครับ เท่ากับ ratio ที่เราตั้งไว้ข้างบนนะครับ ส่วนความสูงก็จะตั้งเป็นอัตโนมัติเหมือน 200 ที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ ภาพก็จะย่อลงมาในขนาดที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการ Save As นะครับ ตั้งชื่อใหม่แล้วกันนะครับ ผมจะตั้งเป็นต่อท้ายเป็น 160 นะครับ จะได้รู้ว่าภาพนี้ย่อขนาดแล้วนะครับ ไปที่ Save นะครับ จากนั้น โปรแกรมจะ ถามเราว่าต้องการคุณภาพขนาดไหนนะครับ ซึ่งเราต้องการคุณภาพไม่มากนักนะครับ ก็ตั้งตามโปรแกรมเลยนะครับ ก็เอาเป็นโอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราไปอยู่ ดูที่ ภาพของเราที่เราเก็บไว้นะครับการตัดภาพนะครับ160นะครับเอาเมาส์ชี้ดูนะครับ ก็เท่ากับ160คูณ200ในส่วนภาพปัจจุบันยังอยู่นะครับ600คูณ800นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการอัปโหลดหรือว่าเปลี่ยน ค่าบุคลากรนะครับ มาที่เว็บไซต์ทำการล็อกอินเข้าไป นะครับ ซึ่งใน การล็อกอินนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง ล็อกอินเข้าไปในส่วนของแอดมินนะครับ นะครับ ในส่วนนี้ผมก็ให้รหัสผ่านไปแล้วนะครับสำหรับผู้ดูแลระบบ จากนั้นเราเข้ามาที่ในส่วนของทำเนียบบุคลากรนะครับจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับใน การเพิ่มและการ ปรับแต่งของทำเนียบบุคลากรนะครับก็จะมี หน้าหลักของการ จัด นะครับแล้วก็การเพิ่มสมาชิกใหม่นะครับการเพิ่มสมาชิกใหม่ รายละเอียดของกลุ่มบุคลากรเพิ่มกลุ่มบุคลากร ในที่นี้นะครับการเพิ่มใหม่ก็เหมือนกับการเพิ่มบุคลากรทั่วไปนะครับส่วนรายละเอียดนี่คือแสดงค่าว่ามี ของกลุ่มบุคลากรในฝ่ายไหนบ้างนะครับโปรแกรมไหนอย่างเช่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์โปรแกรม วิทยาศาสตร์โปรแกรม ภาษาอังกฤษก็ว่าไปนะครับก็เพิ่มลงมาในการเพิ่มเราจะใช้เมนูในกลุ่มนี้นะครับ สามารถเพิ่มกลุ่มและบอกรายละเอียดนะครับก็เราก็มาดูรายละเอียด ส่วนนี้คือชื่อกลุ่มนะครับส่วนนี้คือรายละเอียดนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะขอแก้ไขตรงนี้นะครับ เป็น ฝ่ายบริหาร แค่นี้พอนะครับทำการแก้ไขนะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับว่ายังมีอยู่ไหมที่ในส่วนที่เราต้องการแก้ไขถ้าหากต้องการเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ทีนี้ในที่นี้ผมจะขอ ดูรายละเอียดของบุคลากรครับ ผู้อำนวยการนะครับผมจะเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนก็คือเข้าไปที่แก้ไขนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อนามสกุลได้ตามที่เราต้องการนะครับ ใส่ตำแหน่งนะครับพิมพ์ลงไปนะครับ หน้าที่ทำอะไรครับบริหารหรือว่าปฏิบัติงานสอนนะครับใส่ที่อยู่นะครับเราอาจจะใส่ที่อยู่ของสถานศึกษาของเราเบอร์โทรศัพท์นะครับใส่10ตัวนะครับ เช่น 080 123 4 5 6 7 8ประมาณนี้นะครับ ก็จะรวมเป็น10ตัวไม่ต้องใส่ขีดคั่นแบบนี้นะครับเพราะว่า ตัวนี้กำหนดฟิกไว้ที่10ตัวอักษรนะครับ ในส่วนอีเมลมีก็ใส่ก็ได้หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ คำว่าแถวนะครับ แสดงแถวนี้ ในการแสดงแต่ละแถวนะครับเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูสัก หนึ่งแถวนะครับ แถวที่แสดงนะครับ อย่างเช่นเรากดไปที่ฝ่ายบริหารนะครับ คำว่าแถวที่ 1 ก็อยู่ในส่วน ด้านบนนะครับ <coughs> แถวที่2นะครับ ถ้ามีแถวที่ 3 ก็จะถัดลงมาเรื่อยๆ ในแต่ละแถวนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ ถ้าขนาดพอดีก็อยู่ประมาณที่4 คนนะครับ 1 2 3 4 นะครับ โปรแกรมจะจัดเรียง ขนาดและลำดับเองนะครับ ในที่นี้นะครับ ยังอยู่แถวที่ 1 เหมือนเดิม ซึ่งเป็นผู้บริหารนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการเลือกรูปภาพ ในส่วนของกลุ่มนะครับ เราก็เลือกเป็น ฝ่ายบริหารนะครับ ส่วนของกลุ่มเราเลือก <coughs> ส่วนของรูปภาพนะครับ เราก็มาเลือกที่รูปภาพที่เรา <coughs> จัดเตรียมไว้นะครับ เลือก Open นะครับทำการแก้ไขบุคลากร นะครับ เรามาดูหน้าหลักของเรานะครับ เห็นไหมครับ โชว์แล้วครับ บุคลากร นี่นะครับ เสร็จแล้ว ในส่วนของบุคลากร <coughs> ฝ่ายอื่นๆนะครับ ก็ <coughs> ในส่วนของบุคลากรฝ่ายต่างๆ และฝ่ายอื่นๆที่เรา จัดทำเพิ่มนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ สามารถเพิ่มบุคลากรได้ อย่างเช่นผมอยาก ยกตัวอย่างในการเพิ่มบุคลากรขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นก็จะขอปรับแต่งรูปภาพอีกสักหนึ่งรูปภาพนะครับ คือ สำหรับบุคลากรที่ยังไม่มีนะครับ ที่ยังไม่มีรูปภาพนะครับ เราก็จะเตรียมรูปภาพไว้ สำหรับ เป็นแบ็คไว้ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งเป็น660คูณ200เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเลือก ภาพที่ต้องการนะครับ คือขนาดแค่นี้ จากนั้นก็มาที่คำสั่ง crop เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ทำการเซฟ ในที่นี้ผมก็จะเซฟไว้เลยเพราะว่า <coughs> ไม่ต้องตั้งเป็น 160 นะครับ เพราะว่าเราก็จะใช้ภาพเดิมนะครับ อย่างเช่นผมจะ แก้ไขภาพนี้นะครับ อยากจะเพิ่มรูปภาพ เป็นรูปนี้นะครับ
ที่ตำรวจไม่เชื่อ
เมื่อกี้มี
เพราะมันขับรถมาให้ตำรวจมันบอกว่ามันไม่ได้รู้เห็นมันไม่ได้ชนมันไม่ได้ขับแต่พอเมื่อวานมันออกมารับว่ามันเป็นคนชนก็คือออกมารับแทนตำรวจเลยไม่เชื่อไม่ตั้งข้อหามัน
ลองอัพโหลดดูแก้ไขดูนะครับ ก็บอกว่า กว้างเกินกว้างเกินนะ เรามาดูก่อนว่ากว้างเกินจริงไหม อ๋อเกินนะครับ 160เรายังไม่ได้ resize นะต้องขออภัยด้วยนะครับทีนี้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาจัดการใหม่ นะครับ เปลี่ยนแก้ไขรูปภาพ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายังอยู่แถวที่2นี่คือบุคลากรในแถวที่2นะครับ เสร็จแล้วครับได้ทำการแก้ไขบุคลากรเรียบร้อย นี่ครับมาแล้วครับเห็นรูปภาพไหมครับ
พูดถึงอาจารย์เปิ้ลพี่ยังบอกเลยว่ามีชื่อเขาอยู่ในนั้นไหม
นะครับถ้าเราคลิกรูปภาพดูนะครับอันเดิมนะครับเป็นรูปภาพลักษณะนี้ทีนี้ผมจะลองเข้าไปแก้รูปภาพของ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ
เอาก็จะอาจารย์เปิ้ลยังคุยวันที่เลี้ยง
แก้ไขนะครับ รูปภาพ no image
เออ
แก้ไขบุคลากร จากนั้นก็เข้าไปดู นะ มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ <coughs> ครับในการ กำหนดและ
เนี่ยถ้ามันไม่ออกข่าว
การกำหนดขนาดของรูปภาพก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
นี่